เมาด้วยแหละส่วนหนึ่งอ่ะ
ด้วยแหละ
คือตอนไม่เมาอ่ะมันก็ยังพอทนได้ไงแต่พอเมาปั๊บแล้วเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้
โวกเวกโวยวายโอ้ย
แล้วก็มีอาวุธด้วยนะคะ
ตีนเหม็นก็จะฆ่ากันตายได้วันเดี๋ยวนี้
โอ้
คุณผู้ชมครับเราถามเอาไว้ใน 34 HD Application นะครับเกี่ยวกับกรณีที่เด็กป.2 เนี่ยเขาไร้เดียงสาหรือเปล่าที่ไปก่อเหตุฆ่าแมวด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตแบบนั้นปรากฏส่วนใหญ่โอ้โหเกือบ
ฮะ
80% บอกว่าอย่าอ้างเลยว่าเป็นเด็ก ห้ามอ้างเลยว่าเป็นเด็กเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้รับการสั่งสอนขัดเกลาจากผู้ปกครองหรือเปล่า
แล้วล่าสุดเนี่ยพี่ฮิงติดตามอยู่เรื่องราวของเด็กที่ก่อเหตุนะคะตอนนี้มีการเชิญอย่างเชิญกันจอมพลังอย่างเงี้ยเข้ากระทรวงเพื่อไปพูดคุยถึงเรื่องของการพยายามปรับเปลี่ยนโทษที่จะเกิดขึ้นกับเด็กค่ะ
ครับ
ให้มันรุนแรงขึ้นอย่างเงี้ย
พี่การผลักดันนะ
ใช่พี่กันเขาพยายามผลักดันว่าอย่างเด็กอย่างถ้าเป็นน้องป.2 เนี่ยเป็นไปได้ว่าผู้ปกครองจะต้องรับผิดชอบแทนเด็กนะ
อ๋อ
ต้องเอาโทษกับผู้ปกครองด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนี้
ฮะ
ต้องขอบคุณทุกความคิดเห็นนะครับคุณผู้ชมเข้าไปร่วมตอบกันใน 34 HD Application ครับ
ค่ะส่วนเช้าๆแบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ในฐานะที่เป็นวันเสาร์วันหยุดด้วยชวนบำรุงสุขภาพกันแบบง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมตื่นมาปั๊บดูข่าวกล็อกเดียวสุขภาพแข็งแรงพร้อมกันกับโปรโมชั่นดีๆเลยใช่ไหมคะพี่บี
ครับ
ใช่แล้วค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่ามีความเสี่ยงนะคะอาจจะได้ยินนะคะว่าใครที่แบบว่าเพื่อนใกล้ตัวของเรานะคะป่วยเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบอยู่ๆก็ป๊อกไปแบบนี้ค่ะเอาวันนี้นะคะมีนวัตกรรมนะคะที่มาดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆไม่ต้องรอให้ป่วยแล้วไปทานยาเพราะวันนี้ไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหารเสริมนะคะจะเป็นอะไรพบกับคุณเจตนาไตรฉัตรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะนี่วันนี้นะครับมากันสดๆแบบนี้นะครับซึ่งมีสินค้าใหม่ ซึ่งเป็นการรวมตัวของ 2 ยักษ์ใหญ่นะคือต้องบอกว่าไทยเบฟกับไทยยูเนียนนะครับเขาก็
ค่ะ
ค้าขายในประเทศไทยมาเนี่ยปีเป็นแสนล้านนะเขาก็บอกว่าเอ้ยเราเป็นผู้ใหญ่ 2 คนเรามาจับมือกันเปิด F&B United กันไหมแล้วก็ดูแลสังคมผู้สูงอายุกันให้อายุยืนขึ้นให้เส้นเลือดเนี่ยมันขยายนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงเส้นเลือดอุดตันนะครับแต่วันนี้พูดถึงไทยเบฟพูดถึงอมรินทร์นี่ผมนี่ก็
ค่ะ
18 ปีผูกพันกับที่นี่นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยอมรินทร์ปรินติ้งเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีอะไรนะตอนนี้เขามีคนหล่อขอทำดีใช่ไหม
ค่ะ
นี่ 18 ปีที่แล้ว
นี
หน้าเหมือนกันอยู่ไหมไม่เหมือนแล้ว
่โอ้
<laughs> วันนี้
ผอมลงตอนนั้นยังผอม
เห็นว่าเขาเริ่มมีการรณรงค์คนหล่อต้องทำอะไรบ้างมีเปิดโพลเปิดอะไรนะเอาวันนี้ก็เอาความทรงจำดีๆมาเพราะว่าตัวนี้กินแล้วความจำดีขึ้นด้วยนะครับเรากำลังอยู่กับสิ่งนี้ครับนี่คือซุปปลาทูน่าสกัดเข้มข้นนะครับชื่อว่าซีทูน่านะฮะคือตัวนี้ใส่ B12 เข้าไปใส่ DHA โอเมก้า 3 เข้าไปจะบำรุงสมองทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจำชื่อลูกหลานได้ไม่เขาเรียกอะไรไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบบเอ้ยอัลไซเมอร์ไหมความจำเสื่อมไหมหรือว่าแบบเอ้ยอยู่ๆจะเปิดตู้เซฟลืมรหัสนะลืมเบอร์โทรลืมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ความจำจะดีขึ้นนะครับและที่สำคัญที่พี่บีบอกไปว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเส้นเลือดยังไงคือตัวนี้ครับพอมันเป็นปลาทูน่าที่ส่งออกไปยุโรปเป็นแสนล้านจากไทยยูเนียนนะเขาจะมีตัวหนึ่งเรียกว่า
ค่ะ
EPA EPA เนี่ยเส้นเลือดของเรานะครับพอเป็นเส้นแบบนี้ปุ๊บมันจะมีสีเหลืองๆเนี่ยอุดตันตามท่อ ทีนี้พอมันอุดตันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นเลือดมันตีบตีบปุ๊บเวลาลุกขึ้นหน้ามืดเลือดไม่ไหลเวียน สมองก็ดับไปก็มีนะฮะคือ EPA เนี่ยมันจะทำให้การไหลเวียนของเลือดตามเส้นเลือดเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่จะทำให้แบบว่าใครที่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะเส้นเลือดตีบเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจต่างๆเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นธรรมชาติเลยครับจากปลาทูน่าของเรานั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับใส่ซิงค์ไปด้วย เป็นการบำรุงสายตาโดยไม่ต้องไปกินยาเป็นเม็ดที่ไม่รู้ว่าเห็นผลหรือเปล่าคือตัวนี้ครับเป็นเครื่องดื่มพอดูดปุ๊บตามันจะใสเลยนะใครที่รู้สึกว่าตาพร่าตามัวนะครับตัวนี้มันจะมองเห็นได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้คอนเซปต์ก็คือว่าเราจะให้ทุกคนโดยเฉพาะสังคมผู้สูงอายุหรือตัวเราเองอ่ะก็กินได้นะเป็นผู้สูงอายุยุคใหม่ที่ไม่แก่แล้วแก่เลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นโปรตีนเข้มข้นจากปลาทูน่าด้วยพี่บีมันก็จะไปเติมรอยเหี่ยวบนใบหน้าด้วยนะครับอย่างพ่อเพชรคนนี้ครับในวัย
ค่ะ ค่ะ ว้าว
61 ปีลุกขึ้นไม่ค่อยได้แล้วต้องพยุงร่างพยุงร่างนี่คือบางทีก็ใช้ไม้เท้าหรือว่าก็ต้องให้ภรรยาเนี่ยพยุงแล้วมีวันหนึ่ง60
ค่ะ
ปีเขาตกลงกันไว้ว่าถ้าเกิดแซยิดเมื่อไหร่เธอต้องพาฉันขึ้นภูนะอ่ะขึ้นภูในวัย60 ปี
ฮะ
แล้วเส้นเลือดก็ตีบๆอย่างนี้พ่อเพชรก็ไม่ไหวครับทีนี้ลงมาครับเห็นผมโฆษณาบอกว่าเอ้ยมีซีทูน่านะเป็นซุปปลาทูน่าเข้มข้นขยายหลอดเลือดให้เลือดลมมันดีขึ้นนะแล้วก็ไม่เสี่ยงนะแล้วก็นี่ฮะไปดูล่าสุดครับพ่อเพชรเดินทางไปเป็นนี่เจ้าภาพงานแต่งลูกหลานเรียบร้อย
เออ ว้าว โอ้โฮ
นะหล่อเท่หล่อเฟี้ยวเลยนะครับแล้ววันนี้ไปดูอีกคนหนึ่งป้านิดป้านิดนี่หนักหน่อยครับเขาเรียกว่าเบื่ออาหารเป็นผู้สูงอายุที่แบบว่าเลี่ยงเนื้อสัตว์และทีนี้โปรตีนบนใบหน้าก็หายไปนะแล้วก็ไม่ค่อยอยากเดินไปไหนให้ลูกหลานเอาโต๊ะมาตั้งเอาข้าวมาตั้งเหมือนคนป่วยเลยทีนี้กินซีทูน่าครับนี่ขยายหลอดเลือด EPA ครับลดความดันได้ฮะเป็นไงแล้วดูผิวหน้านี่ไม่ได้โฆษณาครีมนะอันนี้มันเป็นโปรตีนเข้มข้นจากปลาทูน่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวหน้ามันก็จะตึงขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะเบื่ออาหารนั่นเองแล้วเนี่ยเท่ไหมเท่เลยนะครับวันนี้มีให้เลือก2รสชาตินะครับจะมีรส
ฮะ โอ้โฮ ว้าว สดใสว่ะ
original กับรส passion fruit ซึ่งเป็นเสาวรสแบบเปรี้ยวปากอร่อยๆนะครับซึ่งสามารถเดินเข้าไปตามโลตัสบิ๊กซีได้เลย1แพ็คเนี่ยเขาขายอยู่300 บาทมันจะเป็นซอยสวรรค์แบบมีรังนกมีซุปอะไรต่างๆแต่ตัวนี้เป็นซุปปลานะคนเป็นเกาต์ก็ทานได้นะโปรตีนสูงด้วยนะครับเปิดตอนเช้ากรึบเดียวนะครับก็จะสดใสทั้งวันแล้วก็ลดกาแฟได้ด้วยเพราะกินกาแฟเยอะก็เสี่ยงเส้นเลือดตีบเสี่ยงเรื่องกระเพาะปัสสาวะนะครับอันนี้ลดกาแฟสักแก้วเปลี่ยนมาเป็นขวดนี้1แพ็ค300
ค่ะ
4แพ็ค 1,200 ครับเขาลดมาให้เหมือนเดิมเลยวันนี้ให้มานะครับ 1,000 สิทธิ์นะครับ500เนี่ยนะฮะลดไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเหลือ999 บาทใช่ไหมทีนี้พอลด999
ใช่ค่ะ
บาทเนี่ยจริงๆมันต้องมีค่าส่งอีก60 บาทแต่วันนี้จัดส่งฟรีด้วย 999 บาทแล้วใครโทรทันพันสายครับนี่เอาไปเลยครับกลายเป็น5แพ็คแบบนี้
ใช่ ฮะ โอ้
จากเท่าไหร่ 1,500 สิ
ค่ะ
300คูณ5คือ 1,500 ลดเหลือ999 บาทนะครับวันนี้จัดส่งฟรีด้วยแต่ใครซื้อ2ชุดครับนี่วันนี้ซีทูน่าผลิตขึ้นมาครับเพื่ออรุณอมรินทร์เท่านั้นเป็นแก้วเก็บความเย็นนี่คือใส่น้ำแข็งก็จะไม่เย็นเพราะว่ามันเป็นสูญญากาศข้างในจับได้อย่างนี้เลยใบละ590ใครซื้อ2เซต2เซตนะครับเอาแก้วฟรีไปด้วยถ้าพร้อมแล้ว
ว้าว
1,000 สายแย่งกันโทรได้เลยแต่บอกก่อนเลยนะครับว่าโปรนี้นะฮะสายไม่ว่างแน่นอนนะครับวันนี้4แถม1จาก 1,500 จ่ายแค่ 999 บาท ไม่ต้องเสียค่าส่งปลายทางด้วยนะครับบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทร 5 แพ็คนี้จะไปดูแลเส้นเลือดของคุณดูแลความจำของคุณดูแลสายตาของคุณส่งถึงบ้านค่อยจ่ายเงินจ่ายแบงค์พันปุ๊บได้ทอน1บาทด้วยไม่มีค่าส่งทุกกรณีนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีออกค่าส่งให้นะครับโทรมาก่อนเลย1451แต่แนะนำให้ซื้อเป็น2เซตเลยจาก999 บาทคูณ2เนี่ยพี่บีมันจะเท่ากับ
ค่ะ
1,998 บาทเขาลดให้อีกครับลดอีก200เหลือแค่
ใช่ ฮะ
1,790 บาทอะ
อุ้ยคุ้ม
แล้ววันนี้แถมแก้วอีกใบหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่เป็นลูกค้าซีทูน่าอยู่แล้วเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อกินอยู่แล้วแพ็คละ300วันนี้โทรปุ๊บเนี่ยนะครับซื้อแพ็คนี้เนี่ยโอ้โหเหลือแพ็คละ179 บาทเองแล้วก็ได้แก้วฟรีแบบนี้ด้วยนะครับเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับโทรมาก่อนเลยที่1451หรือ LINE @Amado นะครับตอนนี้สายเข้าและสายวิ่งอุลุงตุงนางเลยนะฮะ
โอ้ย
พันสินนะครับนี่ไม่ใช่การขู่นะครับคือต้องบอกเลยว่าซีทูน่าเนี่ยเขาไม่ใช่แบบว่ามือสมัครเล่นมาทำอ่ะเขาคือไทยเบฟจับมือกับไทยยูเนียนนะครับนี่คือสายขึ้นกันสดๆนี่คือรายการสดนะครับไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอนะฮะอันนี้เป็น dashboard ของ Amado เองสายตีกันอยู่103สายนะครับตอนนี้กำลังแตะ500สายนะครับยังเหลืออีก500สิทธิ์สุดท้ายกับ60วินาทีสุดท้ายนะครับซึ่งวันนี้อยากจะย้ำเลยว่าจริงๆแล้วซีทูน่านะครับคือมันเป็นโปรตีนแบบเข้มข้นจริงๆคือเป็นนวัตกรรมยุคใหม่คือถ้าเป็นสมัยพ่อแม่เราเนี่ยนะคือป๊าป๊าเนี่ยคือเอาจริงๆอ่ะไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาอยากจะเปิดรูปป๊าป๊าให้ดูป๊าป๊าตอนอายุ34เนี่ยคือป๊าป๊าเขาไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ เหรอ
คือแบบว่าผมหน้าลอยเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมอ่ะ37ผมรู้สึกว่ายุคเรามันไม่เหมือนแบบยุคพ่อแม่นะที่จะต้องยอมจำนนกับสภาพแวดล้อมนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนวัตกรรมเขาง่ายๆแบบนี้ครับเอาโปรตีนเข้มข้นเอาปลาทูน่าเข้มข้น
อา ค่ะ
DHA และ EPA นะครับที่วันนี้เนี่ยหลายคนใช้ชีวิตคือกินหมูกระทะกินไขมันกินของทอดกินของเค็มครับตัวนี้มันจะไปช่วยขยายหลอดเลือดนะครับทำให้หายใจลึกขึ้นหลับสนิทมากขึ้นแล้วก็ตัวนี้ลดกาแฟวันละ1แก้วก็จะดีครับกินแทนกาแฟไปเลย1ขวดต่อ1แก้วแบบนี้นะครับวันนี้5แพ็คจาก 1,500 จ่ายแค่999
ค่ะ
บาทนะครับแถมแก้วอีก1ใบถ้าซื้อ2เซตนะครับวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยที่1451หรือ LINE @Amado นะครับถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วตัดสินใจก็ได้ตอนนี้เหลือเวลา10วินาทีเพราะวันนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกลดอีก 5% ด้วยนะครับ
ฮะ
วันนี้ทิ้งท้ายกันไว้ก่อนโทรกันมาได้ตลอดทั้งวันนะครับบอกมาจากอรุณอมรินทร์นะครับยังได้อีกประมาณ200กว่าสิทธิ์สุดท้ายเพราะว่ารอรับสายอีก113สิทธิ์เนี่ยก็กลายเป็น800กว่าสายแล้วเหลือประมาณ180กว่าสิทธิ์สุดท้ายยังไงวันนี้โทรมาให้ได้นะครับซีทูน่ารอรับใช้ทุกคนอยู่นะครับ
รีบโทรเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจะโปรเล็กโปรใหญ่ได้หมดเลยนะคะจะโปรใหญ่คุ้ม 1,790 แบบนี้แถมแก้วไปด้วยนะคะรีบโทร 1451 หรือ LINE @Amado ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเชนมากเลยค่ะกลับไปที่สตูดิโอกันค่ะ
ขอบคุณครับ
โหพี่เชนมาสดๆทีไรนี่สายถล่มทลายทุกทีเลยนะคะแต่จริงๆมันดื่มง่ายนะมันก๊อกเดียวแล้วก็แบบดื่มได้ยิ่งเฉพาะรสเสาวรสนะที่เราไปชิมกันอ่ะ
อืม เออ ใช่
โอ้ดื่มง่าย
ง่าย
ครับเอาวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูลีลาของคุณลุงท่านนี้หน่อยที่จังหวัดบึงกาฬเต้นงานแห่นาคแต่หลายคนลุ้นบอกว่ากว่าลุงจะเดินวนครบรอบหน้านาคก็น่าจะบวชจนสึกแล้ว
อุ้ยพี่ต้น
อะไรจ๊ะ
รุ่นเพื่อน
ทำไมอ่ะ
สวัสดี ไม่ใช่เพื่อนเรา
<laughs> เพราะว่าท่าทางคือเต้นไปหยุดไปเต้นไปลุ้นไปหลายคนแซวบอกว่านี่ลุง
โอ้
อะไรของแกวะเนี่ย
หรือตัวสล็อต
อะไรเนี่ย
สุดจริง
<laughs> ร่วมลุ้นพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้เรา3คนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกัน 6 โมงตรงเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ำยาวมาเนี่ย